เราไปดูเรื่องของ Entertainment Complex นะครับแล้วก็เรื่องของความสนใจของชาวต่างชาติ ที่จะเดินหน้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วย โดยเฉพาะยิ่งเลยประเทศที่ถือว่าเศรษฐกิจหลักของเขาเลยเนี่ยคือเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับ Entertainment แต่ไปติดตามกันได้นะครับในช่วงของ Wealth Headline ครับ บ้านเราเองกำลังจะเดินหน้านะครับในการที่จะมี Entertainment Complex ครบวงจรนะครับผู้ประกอบการต่างชาติเองที่เขามีประสบการณ์ก็เลยสนใจในการที่จะเดินหน้าเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับหนึ่งในกลุ่มใหญ่เลยนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกของเราก็คือมาจากมาเก๊าเนี่ยแหละครับถ้าเกิดใครเห็นมาเก๊าจะพบว่าธุรกิจหลักๆของเขาเลยก็คือบรรดา Entertainment ครบวงจรแบบนี้โดยบริษัท Melco Resort and Entertainment ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่นะครับผู้พัฒนารีสอร์ทแบบครบวงจร Integrated Resort หรือว่า ไอ อาร์ เป็นผู้นำ Luxury นะครับอาณาจักรความบันเทิงระดับโลกมาเก๊าเนี่ยนะครับมีการประกาศที่จะร่วมมือสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์แห่งประเทศไทยก็คือ ที เอช ซี ซี เอ พร้อมจัดตั้งสำนักงานแห่งใหม่ในกรุงเทพนอกจากนี้แน่นอนครับไหนๆจะมาแล้วมีความสนใจใน Entertainment Complex คาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดว่ากฎหมายนั้นเปิดทางขึ้นมา Lawrence Ho ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Melco Resort Entertainment บอกว่าส่วนตัวแล้วมองว่าบ้านเราเองนะครับคือประเทศไทยมีจุดยืนที่ชัดเจน ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวในภูมิภาคพอมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสพบว่าบ้านเรานี้เนี่ยมีศักยภาพมากกว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือแค่การท่องเที่ยวแต่ยังโดดเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมและความบันเทิงอีกหลากหลายมิติด้วย การร่วมมือของสองฝ่ายครับเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยและสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรมในเวทีโลกมุ่งหวังส่งเสริมศักยภาพคนรุ่นใหม่นะครับที่มีศักยภาพห้าคนให้เข้าร่วมโปรแกรมฝึกอบรมเข้มข้นสามเดือนกับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับจากหลากหลายชาติด้วยกันสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรอิตาลีฝรั่งเศสมาเก๊าซึ่งคงคงจะได้รับทักษะนะครับความรู้ประสบการณ์ระดับสากลไปพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของบ้านเราผลักดันประเทศไทยนั้นให้เป็นศูนย์กลางความคิดสร้างสรรค์ระดับโลกได้ด้วยลอเรนซ์โฮบอกว่าบริษัทเองมีแพลตฟอร์มวัฒนธรรมนะครับระดับพรีเมียมเพื่อที่จะเพิ่มอิทธิพลนานาชาตินะครับซึ่งจะเห็นได้จากรางวัลที่ได้รับเนี่ยในมาเก๊าฟิลิปปินส์ไซปรัสโครงการพวกนี้ครับช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยและก็สร้างจุดหมายปลายทางให้กลายเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมระดับโลกได้ในอนาคตด้วย เวลามีคนถามบอกว่า บริษัทมีแผนการลงทุนใน Entertainment Complex ที่อาจจะมีองค์ประกอบของคาสิโนถ้ากฎหมายนั้นเปิดทางนะครับให้มีการพนันที่ถูกกฎหมายในคาสิโนหรือไม่นะครับลอเรนโซบอกว่าไทยมีศักยภาพที่น่าสนใจครับบริษัทเองรอความชัดเจนเกี่ยวข้องกับกฎหมายใบอนุญาตกฎระเบียบเกี่ยวข้องกับการลงทุนและก็พื้นที่ของรัฐบาลไทยด้วยว่าตกลงแล้วจะเป็นทำเลไหนกันแน่ลอเรนโซบอกว่า ความโดดเด่นซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวบริษัทเขาเองคือเมดโคก็เลยจัดตั้งสำนักงานในกรุงเทพแล้วครับเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งนอกจากการร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยและนวัตกรรมระดับโลกยังจัดตั้งเพื่อมองหาโอกาสการลงทุนใหม่ๆนะครับอย่างโรงแรมรีสอร์ทในประเทศไทยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลอเรนซ์โฮบอกว่าปัจจุบันนี้บริษัทบริหารรีสอร์ทแบบครบวงจร หก แห่งครับ <coughs> ประกอบไปด้วยที่มาเก๊าเอง ฟิลิปปินส์ศรีลังกา ไซปรัส ปีที่แล้วดึงดูดนักลงทุนได้นะครับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ภาพรวมมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเนี่ยนะครับจะนานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการใช้จ่ายมากคู่แข่ง สามถึงสี่ เท่า เพราะบริษัทเองมีสถานบันเทิง รีสอร์ทครบวงจร มองว่าการท่องเที่ยวในเอเชียในปีนี้จะเติบโตได้ดีด้วย ก็หวังว่าปีนี้เศรษฐกิจจะดีขึ้น การท่องเที่ยวจะมากขึ้น อันนี้ลอเรนซ์โฮเขากล่าวไว้แบบนี้นะครับ
นอกจากนี้มีรายงานนะคะจาก Macau Business ด้วยนะคะรวบรวมความเห็นของนักวิเคราะห์นะคะที่มีต่ออุตสาหกรรมคาสิโนนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพอไทยอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะเปิด Entertainment Complex แล้วก็มีคาสิโนอยู่ในนั้นนะคะก็ถือว่าได้รับความสนใจจากทางด้านของมาเก๊าอย่างมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนรายใหญ่ค่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าปัจจุบันนี้มาเก๊าเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะแล้วก็นอกเหนือจากคาสิโนที่แม้ว่าตัวเลขของการเติบโตยังไปได้แต่ว่าถ้าไปดูอุตสาหกรรมอื่นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่เติบโตเลยนะคะดังนั้นจึงเกิดทางตันของภาคธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมรวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะเลยหันมาให้ความสนใจกับโอกาสที่จะมาทำ Entertainment Complex หรือว่าคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยนั่นเองค่ะโดยในปีนี้นะคะปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลมาเก๊าคาดการณ์ว่ารายได้จากการพนันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าทางด้านของตัวคาร์ลอสซิส อาวาเรสซึ่งเป็นประธานสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมของโปรตุเกสจีนนะคะกลับมองว่าคาสิโนและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารนั้นอาจจะฟื้นตัวจริงแต่ธุรกิจขนาดเล็กที่ห่างไกลพื้นที่คาสิโนกลับไม่เติบโตและบางธุรกิจหดตัวด้วยซ้ำนะคะส่วนด้านของเกลนแมคคาร์ทนีย์นะคะซึ่งเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยมาเก๊าให้ความเห็นว่าผู้ประกอบการคาสิโนเนี่ยมีลูกค้าจำนวนมากเพราะว่าคาสิโนนั้นเป็นแหล่งดึงดูดสำหรับนักพนันระดับสูงหรือว่าเป็น high roller ซึ่งเคยสร้างรายได้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คาสิโนในมาเก๊าในปี สองพันสิบสาม นะคะแต่หลังจากนั้นค่ะมาเก๊าได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการจับกุมผู้บริหารของซันซิตี้ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการพนันระดับ วี ไอ พี รายใหญ่ที่สุดของโลกสัดส่วนนี้ก็เลยค่อยๆแผ่วลงไปซึ่งภายใต้สัมปทานคาสิโนฉบับใหม่ที่เพิ่งเริ่มบังคับใช้ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะผู้ประกอบการ หก รายให้คำมั่นว่าจะลงทุนในธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับการพนันมากกว่า หนึ่งแสนล้านปาตากามาเก๊าก็คือสกุลเงินของมาเก๊านะคะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงดังนั้นธุรกิจเหล่านี้ก็ต้องพัฒนาธุรกิจใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์หรือแม้แต่เศรษฐกิจกลางคืนนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นอยู่นานขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นนอกเหนือจากนี้นะคะเบลลีนักวิเคราะห์จากบริษัทไอกามิกส์นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาอุตสาหกรรมคาสิโนระดับโลกค่ะมองเห็นว่าผู้ประกอบการคาสิโนส่วนใหญ่เลือกที่จะทุ่มงบประมาณไปกับการโปรโมทนอกประเทศแล้วก็เตือนว่ามาเก๊าเนี่ยเป็นแหล่งเมืองหลวงของการพนันระดับโลกอาจเผชิญกับความท้าทายจากการเคลื่อนไหวของประเทศไทยนะคะเพราะว่ารัฐบาลไทยกำลังพิจารณาอนุญาตให้มีรีสอร์ทแบบครบวงจรที่มีการพนันคล้ายคลึงกับมาเก๊า ซึ่งจะเปิดให้บริการต่างชาติเข้ามาใช้บริการด้วยนะคะ ที่สำคัญถ้าเทียบไทยกับมาเก๊าแล้วแตกต่างกันค่ะ มาเก๊าเนี่ยมีคาสิโนเป็นจุดดึงดูดหลักนะคะ แต่ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะคะ แล้วก็มีวัฒนธรรมมีเรื่องของผู้คนนะคะ หรือแม้แต่สิ่งอื่นอย่างเช่นอาหาร ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้ามาอีกด้วยนะคะ และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ประกอบการรายใหญ่ หก รายที่ทำคาสิโนในมาเก๊าถึงสนใจแล้วก็เตรียมที่จะลงทุนในประเทศไทยถ้ามีความชัดเจนทางด้านกฎหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ลอเรนซ์โฮไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับแต่ว่าเป็นลูกชายนะครับคือคนที่เป็นเจ้าพ่อของวงการการพนันของมาเก๊าชื่อสแตนลีย์โฮนะครับบางคนมองหน้าตาทำไมฝรั่งฝรั่งก็เป็นเชื้อสายนะครับอังกฤษจีนและดัตช์ที่เป็นยิวและก็เป็นเจ้าพ่อวงการการพนันนะครับสแตนลีย์โฮมีลูกทั้งหมดสิบเจ็ดคนลอเรนซ์โฮเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็น่าสนใจมากถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังพวกประเภทแบบว่าเขาเรียกว่า Casino Tycoon หนังเนี่ยเก่าละปีเก้าสิบสองนะครับ ในเรื่องนั้นเป็นเรื่องของสแตนลีย์โฮคนที่เล่นเป็นพระเอกคือหลิวเตอร์หัว
โอ
นะฮะลองไปดูเพ้ราะว่าเส้นทางในการสร้างอาณาจักรตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากถามว่าทำไมมาเก๊าถึงได้กลายเป็นศูนย์กลางความเป็น international เพราะมาเก๊าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ราชวงศ์หมิงเนี่ย มอบให้กับทางโปรตุเกสเป็นผู้เช่าเพราะโปรตุเกสไปช่วยเขาปราบกบฏโจรสลัดที่สุดก็เลยกลายเป็นดินแดนที่มีความเป็นฝรั่งมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ว่าจากนั้นนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนจนกระทั่งปัจจุบันเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดแล้วครับของโมเดลในเรื่องของการพนันอย่างถูกกฎหมายของโลกไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของความสามารถในการดึงดูดการลงทุนนะครับแล้วก็ศักยภาพนะครับในการที่จะเป็นพื้นที่รับการลงทุนนะครับกรุงเทพมหานครเองปีนี้นะครับได้ถูกจัดอันดับให้เพิ่มขึ้นมาในฐานะที่เป็นเมืองที่น่าดึงดูดน่าลงทุนมากที่สุดอันดับที่สามสิบสี่ของโลกนะครับเรามาดูกันบ้างในประเด็นนี้อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าเป็นศูนย์กรุงเทพมหานครไม่ใช่ทั้งประเทศนะครับคุณเอกวรัญญูอมรปานเป็นโฆษกกทมก็กล่าวในโอกาสที่กรุงเทพนี้เนี่ยได้รับการจัดอันดับนี่แหละครับให้เป็นเมืองน่าลงทุนระดับโลกนะครับอันดับที่สามสิบสี่สำนักข่าวบางกอกโพสต์รายงานบอกว่ากรุงเทพเป็นก้าวกระโดดอย่างมีนัยสำคัญในดัชนีเมืองระดับโลก Global Cities Index จากปีนะครับสองพันยี่สิบสี่จากการจัดอันดับของบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจระดับโลกก็คือเคอร์นี่ขยับสิบเอ็ดอันดับนะครับสู่อันดับที่สามสิบสี่จากเดิมอยู่ที่สี่สิบห้าเป็นการเติบโตที่สูงที่สุดเลยในบรรดาห้าสิบเมืองชั้นนำทั่วโลกเป็นผลมาจากการพัฒนาด้านกิจกรรมทางธุรกิจประสบการณ์ทางวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสารทีนี้ความก้าวหน้าทางกิจกรรมธุรกิจกรุงเทพนี้เนี่ยปัจจัยหลักเลยมาจากตัวเลขการขนส่งทางทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นมากในปีนี้หลายเมืองเจอกับปัญหาการขนส่งทางทะเลที่มันหยุดชะงักไปและความท้าทายอื่นๆที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของกรุงเทพช่วยสนับสนุนความยืดหยุ่นนะครับในมิตินี้นอกจากนี้ครับการเพิ่มขึ้นของจำนวนบริษัทการบริการชั้นนำระดับโลกในกรุงเทพช่วยยกระดับอันดับด้านกิจกรรมทางธุรกิจโดยรวมสะท้อนให้เห็นครับถึงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่แข็งแกร่งและน่าดึงดูดรวมถึงชื่อเสียงของกรุงเทพที่เพิ่มขึ้นในฐานะศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศเป็นผลมาจากความสะดวกด้านการดำเนินธุรกิจความน่าดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเรียกได้ว่าการจัดอันดับนี้ตอกย้ำความน่าดึงดูดของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการให้บริการธุรกิจนอกประเทศทีนี้ตัวดัชนี จี ซี ไอ นี้นะครับประเมินเมืองต่างๆเกณฑ์อะไรบ้างหนึ่งครับกิจกรรมทางธุรกิจ สอง ทุนมนุษย์ สาม การแลกเปลี่ยนข้อมูล สี่ ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม ห้า การมีส่วนร่วมทางการเมือง ใช้ตัวชี้วัด สามสิบเอ็ด รายการ และปีที่แล้วคือปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เอาหลักเกณฑ์ใหม่ๆเข้ามาวัด เช่น ความพร้อมดิจิทัล การเคลื่อนย้ายของมนุษย์ อย่างไรก็ตามครับ รายงานของผู้จัดทำรายงานคือเคอร์นี่ ระบุได้บอกว่า เพื่อไต่อันดับให้สูงขึ้นนี้ กรุงเทพมหานครนะครับ ต้องเร่งจัดการข้อท้าทาย สอง อย่างครับ หนึ่ง ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมความเท่าเทียมทางสังคม สอง การสร้างเสริมนะครับ ขีดจำกัดความทางด้านของนวัตกรรมเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจครับ แต่ว่าประเทศไทยคงไม่ได้มีแค่กรุงเทพเนาะเรามี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ก็กระจายตัวกันบ้าง เหมือนเรื่องคาสิโนเนี่ย เคยถามว่า ถ้าตั้งทำเลที่ไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดมาลงกรุงเทพอีกหรือเมืองใหญ่ก็ไม่ไหวแล้วอะ
อืม
แอดแล้วอะบางคนบอกแบบนี้ถ้ากลัวคนไทยเล่นใช่ไหมเอาไปไว้ในพื้นที่ไกลๆเลย มีสนามบินลงต่างชาติเข้ามาเล่นแล้วก็แล้วก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
คนไทยไม่ต้องเล่นก็ได้
อ่าฮะ
หรือเปล่าไม่รู้แต่นี่ก็คือหนึ่งในข้อเสนอที่บรรดานักวิชาการเองก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องตั้งในพื้นที่เมืองใหญ่นะครับไปพื้นที่ที่เข้าถึงยากเข้าถึงยากปั๊บก็มีความหมายสาธารณูปโภคจะได้สร้างขึ้นเพื่อที่จะนำไปสู่จุดดังกล่าวได้ด้วยก็อาจจะเป็นข้อดีเรื่องการกระจายความเจริญก็ได้นะครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็มองว่า Entertainment Complex หรือคาสิโนเนี่ยแหละน่าจะดึงคนไทยด้วยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้คนไทยก็ไปเล่นประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ก็ให้กลับมาเล่นในบ้านเราจะได้มีเงินเข้าประเทศนะคะ
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวคงรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ